สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TaPaco เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัวละคร Wanderer นะครับ หรือว่า Dancer Class ครับผม สิ่งที่เราจะมาบอกทริปในวันนี้ก็คือเป็นทริปการเล่น KVM ของ Wanderer ครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มจากเวลาเราอยู่ไกลๆครับผม เราจะใช้นะครับ skill ตานะครับ ซึ่งระยะค่อนข้างไกลมากอยู่นะครับ กดปุ๊บ เสร็จแล้ว blink เข้าไปแล้วเต้น Dance of Wolf ครับ เสร็จแล้วเราค่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้แล้วเรากดเดินออกได้เลยแล้วดึงกลับมาใหม่นะครับผมก็จะทำให้เกิดสถานะรัวๆครับผม สถานะค่อนข้างรัวมากๆเลยนะ แล้วก็ Dance of Wolf ปึ๊บ นะครับ ผมกดปิดเพลงอันนี้ปุ๊บและ Lullaby ครับ Lullaby รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งออกมานิดนึงแล้วกดปุ๊บนะครับ อันนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ ให้ไล่ช้าๆก่อนแล้วค่อยกด Lung of Wolf ครับผม โอเค คราวนี้เรามาดู skill กันนะครับ ว่าเราจะสามารถทำ CC ต่อเนื่องได้ทั้งหมดกี่วินาทีนะครับ เริ่มจาก Lullaby เนี่ยจะทำให้ sleep ทั้งหมด 4 วินาที เราจะต้องคำนวณเวลาดีๆนะครับ 4 วินาทีนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มี cooldown นะครับคงที่ที่ 12 วินาทีครับจาก4ลบ12 ก็จะเหลือ 8 วินาที ระหว่าง 8 วินาทีเราต้องหาวิธีการนะครับ ที่ทำให้ศัตรูอยู่นิ่งๆให้ได้ก่อนที่เราจะโดนโจมตีกลับครับ ต่อไปนะครับ Dance with Wong นะครับผม จะทำให้อยู่ในสถานะนะครับ เต้นด้วยกันทั้งหมด 3 วินาทีนะครับ ส่วน 3 วินาทีหลังก็จะทำให้เกิดสถานะเหนื่อยนะครับผมก็จะลด heal 50%นะครับ แล้วก็สูญเสีย Max HP ลงเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ในแล้วตัวนี้จะมี cooldown คงที่อยู่ที่ 12 วินะครับ 12 วิตอนนี้เราสามารถควบคุมได้ทั้งหมด 7 วินาทีแล้วนะครับ skill ควบคุมอันต่อไปก็คือ Wing of Charm นะครับผมมี cooldown คงที่ที่ 6 วินาที เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องให้ใช้ Wing of Charm ก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ skill Dance with Wong หรือว่า Lullaby ครับ คราวนี้เรานะครับได้ทั้งหมด 3 วินาทีแล้ว รวมกับ Lullaby 4 วินาที รวมกับ Dance with Wong 3 วินาที ก็จะเป็นทั้งหมด 10 วินาที และเราสามารถวนใช้ Wing of Charm ได้อีกครั้งหนึ่งจะได้มาทั้งหมด 3 วินาทีนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด 13 วินาที ถ้าหากเราคำนวณดีๆนะ ก็จะวน skill นี้ได้ทันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองนับกันดูใหม่อีกทีนึงครับ เริ่มจากเรา Wing of Charm ก่อนปึ๊บ 10 9 8นะ7 6 5 4 3 2 1 1 2จึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเค เอาใหม่นะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมนะ วิ่งเข้ามาปุ๊บ พร้อมนะวิ่งเข้ามาปุ๊บ 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 step ก็จะประมาณนี้ครับผม คราวนี้เราจะมาลองใช้ step นี้คู่กับการโจมตีปกตินะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตั้ง auto กันเลย โอเค ผมขอเอา buff ออกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ตีไปด้วยแล้วใช้ skill ไปด้วยนะครับ อันดับแรกเรากด auto ไว้ก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยครับผม ชึบนะฮะ ได้ไป2 skill ก่อนแล้วโดดไปปุ๊บ Dance of Wolf นะครับผม พอหมาลงเมื่อไหร่แล้วกด Lullaby Lullaby ต่อด้วย ปลา Charm ครับผม ยังตีอยู่ครับ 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 Dance of Wolf อีกทีนึง โอเค Dance of Wolf หมาลงปุ๊บกด Charm ใหม่ นั่นไงครับผมได้ทั้งหมด 18 ล้านกว่า 19 ล้านนะครับ damage ที่ 20 วินาทีครับผม เราก็ยังวน skill ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าหากว่าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอดูคลิปดีๆ ที่ผมจะเอามาลงเรื่อยๆสำหรับคลาส Dancer หรือว่า High Class คือ Wanderer ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ